ในเรื่องของการเจาะบาดาลนะคะ ปัญหามันเกิดจากคลิปวิดีโอนะคะ คลิปวิดีโอที่เขาเอาไปร้องเรียน มันปฏิเสธไม่ได้ว่ามีการเจาะจริงเนาะ ทีนี้เป็นหยังคนอื่นคือบ่โดน ไม่มีใครขออนุญาตค่ะ ไปถามได้เลย ไม่มีใครไปขออนุญาต กรมทรัพยากรน่ะ ไม่มี แต่คนอื่นไม่โดน <coughs> เพราะอะไร มันไม่มีใครร้องเรียน ทำไมถึงไม่มีใครร้องเรียน ตอนแรกข้อยเว้าเลยว่าข้อยนี่ หนูนี่เป็นคนที่หนูไม่ยอม ที่โดนคนร้องเรียนแล้วมันเจอกันแค่สองหลัง คนอื่นก็เจาะกันเกือบทั้งหมู่บ้าน นะ ทีนี้หนูบอกว่า ถ้ากูโดน ผู้อื่นก็ต้องโดนนำ หนูพูดอย่างนี้เลยกับลุงช่าง หนูพูดอย่างนี้เลย หนูบอกว่า ถ้าเฮาโดน เฮาสิไปยอมเฮ็ดหยัง ผู้อื่นเขาเจาะเด้ คือบ่มีความผิด ข่อยสิร้องเรียนต่อ ข่อยว่าจั่งซี้เด้ ตอนนั้นน่ะ ข่อยบ่ยอม <laughs> ถ้าสมมุติว่ามีถึงขั้นเข้าคุกเข้าตาราง มีโทษมากกว่านี้นะ ข่อยสิซี้ไปสู่หลังคาเฮือน ข่อยว่าจั่งซี้แหละ บอกกับลุงช่าง นะ ลุงช่างว่า พอเถาะ พอเถาะ ให้มันจบอยู่ที่ผมนี่ล่ะ ลาวเว้าจั่งซี้แหม ข่อยเลยรู้สึกว่า เบื่อพระเอก <laughs> ณ ตอนนั้น <laughs> ข่อยเบื่อพระเอก ข่อยว่าจั่งซี้ล่ะ นะ เป็นจั่งใดล่ะ ให้มันจบอยู่ที่ผม ผมโดนแล้วก็ให้มันจบอยู่ที่ผม บ่ต้องลาม บ่ไปเฮ็ดไฟลามทุ่ง บ่ต้องอันนั้นอันนี้ บอกพอลลี่นะ ข่อยไม่มีก็ ข่อยก็เลยรู้สึกว่า คือพระเอกแท้ ถ้าเป็นข่อย ถ้าเป็นหนูนะ หนูบ่อันนี้เด้ หนูบ่ยอมเด้ นะ แต่ว่า ณ ตอนนั้นน่ะ เรามานั่งคิดว่า เป็นหยังเขาคือยอม เป็นหยังคือเขาคือบ่เอาคนอื่น เป็นหยังเขาคือพระเอกสมชื่อ <laughs> แต่เรามานั่งฟังอยู่ว่า เอ้ย อีนี่มันนินทากูอีกแล้ว <laughs> นะ ให้มันจบที่ผม เพิ่นว่า จั่งซี้ล่ะ <coughs> เอา จบก็จบซะนะ ข่อยว่าจั่งซี้ <laughs> บัดแล้วมันบ่จบเด้บาดนี้ เรื่องบาดาลเสร็จ เสาไฟฟ้ามา อันชายคาหลัง ชายคามาอีก เอา ทางหลวงมาอีก เอา <laughs> มันบ่จบเป็นจั่งใดล่ะ พระเอกหลาย พระเอกหลาย <laughs> โดนทุกอย่าง ตอนนี้คือบริสุทธิ์ผุดผ่อง โดนทุกหน่วยงานตรวจสอบ <laughs> นะ ตอนนี้คือบริสุทธิ์ผุดผ่อง แม้กระทั่งส้วมขี้ก็มีการตรวจสอบแล้วนะจ๊ะ ผ่านจ้ะ ผ่านหมดทุกอย่าง <laughs> เออ เป็นจังได <laughs> นะ เออ ตรวจสอบทุกอย่าง ถูกต้องทุกอย่างแล้วจ้า ตอนนี้ เออ แม้กระทั่งที่ดินนะ มาแม่ บัดนี้ <laughs> เออ กระทายสุอย่างนั่นล่ะ แม้กระทั่งส้วมขี้สุขอนามัย เออ ก็มีการตรวจสอบค่ะ สิบอกให้ฟัง เป็นจังไดล่ะพระเอกหลาย เออ <laughs> พระเอกว่าให้มันจบที่ผม เพิ่นว่า เออ มันบ่จบเด้บัดนี้ เออ บัดนี้นี่ พอจบ หมดเรื่องสิเอาบัดนี้ หมดเรื่องที่จะเอาผิด หมดเรื่องที่จะร้องเรียนแล้ว ลามไปหาคนรอบกายได้บัดนี้ เออ <laughs> ลามไปหาคนรอบข้าง คนอ้อมข้างอ้อมแอว จนอยู่บ่ได้พี่น้อง ย้อนหยัง ย้อนย้านนะคนอื่นที่อยู่นำนี่สิเดือดร้อน หาทางไป ข้อยเลยว่าไปโลด เจ้าไปโลด ไปหาเริ่มใหม่ ไปหาที่ที่มันถูกต้อง ไปที่ที่มัน ให้ไปเริ่มใหม่ ข้อยบ่รั้งไว้แม้แต่หน่อยเดียว นะ พอลลี่ไม่รั้งไว้แม้แต่นิดเดียวอะ ไปเลย เพราะว่าเราเห็นถึงความที่อยู่นี่แล้วเขาไม่มีความสุข เขามีแต่เรื่องมารบกวน มีแต่เรื่อง มีแต่ราว เออ นะ ในจุดนี้น่ะ เราเห็นทุกอย่างไง เออ หน่อยนึงเอาแล้ว หน่อยนึงเอาแล้ว โอ้ย แล้วบ่แม่นแค่พ่อพระเอก ข่อยนำ พ่อหนูน่ะ ไปเกือบทุกหน่วยงาน โดนเชิญ <laughs> โดนเชิญไปนั่งกินน้ำเย็น <laughs> เออ ทุกหน่วยงานที่เป็นฝ่ายปกครอง <laughs> เออ นะ ข่อยเลยตนสาดลาว นะ แต่เราก็ไปเด้ ไปแก้ต่างแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการร้องเรียน ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เขาเข้มแข็ง แล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยนะ ไม่เคยเห็นที่จะออกมา เขาเรียกว่า ออกมาพูด เขาเรียกว่าหยังวะ เหมือนออกมาน้อยเนื้อต่ำใจ เหมือนออกมาอะไรอย่างเงี้ย เขามีแต่บอกว่าจะสู้ จะสู้ ยังไงก็จะสู้ <coughs> โดน อ๋อ ห้องน้ำโดนข้อหาหยัง สุขะอนามัย สุขะ ห้องน้ำ อยู่ใกล้บ่อบาดาลบ่ ถูกต้องบ่ เออ อะไรนะ ถังท่อพัก เขาเรียกว่าท่อเกิดเหรอ เออ ห่างเท่าไหร่ เท่าไหร่ ตรวจสอบ <laughs> ห้องน้ำในเรื่องของห้องน้ำ <coughs> โดนเรื่องที่อะไรนะ ที่บอกว่ามีคนสร้างห้องน้ำให้เป็นสาธารณะ ให้เป็นสาธารณะด้วย แล้วทีนี้พอมาล้อมกำแพง ก็มาตำหนิเขาอีก บัดนี้ ก็ที่ดินเขามีแค่นั้น เออ ค่ะ หาเรื่องท่อพระขี้ <laughs> ค่ะ มีหมดเด้ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ <laughs> ตรวจขี้ ตรวจยีนขี้เนาะ เออ <laughs> มีหมด จั่งว่าอันช่วงนั้นโควิด โควิดระบาด เออ ผู้อื่นไปไสมาไสบ่มีการกักโตจ้ะ พ่อพระเอกและแม่นางเอก ไป กลับมาถืกกักโตค่ะ 14 มื้อ <laughs> เออ ผู้อื่นไปบ่เป็นหยัง <laughs> จ้ะ แล้ว เออ มันเหมือนแบบแต่ละเรื่องน่ะ มันมีความรู้สึกว่า มันจ้องแต่อยู่ตรงนี้น่ะแหม ก็เลยว่า เออ ไปโลด จะไปอยู่ทางอื่นโลด บอกทางลุงช่างและป้าสวนผัก ข้อยก็เมื่อยแทน ข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ <laughs> เออ นะ แต่ละเรื่องแต่ละอย่าง แล้วก็ <coughs> แต่ละอย่างแต่ละเรื่องที่มีการถูกร้องเรียนไปอ่ะ คือด่วนจี๋ไปรษณีย์จ๋ามากนะ เจ้าหน้าที่น่ะ แต่ละหน่วยน่ะ เออ พอเขาร้องไป โอ้โห <laughs> คือไวแท้นะ ได้ข่าวว่าเขาจะร้องนี่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งออกมาแล้วจ้า เออ ออกมาแล้ว <laughs> งึด ข่อยก็งึดหลาย คือแบบ เหมือนเขากลัวอะไรสักอย่างหนึ่ง ฟ้าวมาแท้เด้ แต่ละหน่วยนั่น แต่ละสำนักงาน แต่ละหน่วยนั่น เนาะ เขาก็เลยว่า เออ ยามเขาร้องอีหยังนี่เป็นผลหมด <laughs> ยามเขาร้อง หายต้อม <laughs> เออ ปานหอยไข่ <laughs> พี่น้องเอ้ย เออ นะ มันก็เลยมีความรู้สึกให้เรามาเปรียบเทียบว่า เออ เขาเนี่ยอยู่ในสถานะนี้น่ะ มันมีความกดดันมากมาย มีความที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ด้วยสถานะอะนะ ด้วยสถานะที่เขาอยู่ ณ ตอนนี้อะ เขาทำอะไรแต่ละอย่างมันยากมาก มันโดนจ้องมอง มันโดนเพ่งเล็ง โดนทุกสิ่งทุกอย่าง มันเลยกลับกลายทำให้เขาเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอัดอั้น แล้วก็เขาเรียกว่ากดดันทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งการที่จะ หารายได้หาเงินเพื่อที่จะมาต่อสู้ในคดีเนี่ย เขาก็ทำได้แค่ขายผลิตภัณฑ์ แล้วก็ทำ YouTube ซึ่งมันก็ยากลำบากเหลือเกินกว่าจะได้ยอดแต่ละยอด พี่น้องให้เข้าใจตรงนี้นะ เขาเครียดกับเรื่องนี้ เขาเครียดกับเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องของการต่อสู้คดีนี่ มากอยู่นะ มาทุกครั้งจะบ่นทุกครั้งเลย ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ในเรื่องของการต่อสู้ เพราะอะไร เพราะว่าทุกครั้งที่มีนัด ที่ผ่านมาน่ะนะ ที่มีนัดกันคือต้องแบบ เขาเรียกอะไรนะ รับรองทางทีมงาน ค่าใช้จ่าย ตั๋วเครื่องบิน ค่าโรงแรม โอ้ย พี่น้องมันไม่ได้หน่อยเด้ เออ บ่แม่นหน่อยๆ เด้ แล้วอีกสักพัก ผ่านไปจักมื้อ มาใหม่อีกแล้ว หาบ่ทันได้ครบอยู่ มาใหม่อีกแล้ว เออ นะ เครียดสะสมบัดนี้ เครียดหลาย อันไหนสิกังวลนำ ว่าคดีสิออกรูปแบบใด ออกแบบใดอีก อันไหนสิมาคิดนำยูทูบอีกบัดนี้ เออ คิดนำมันยูทูบเบอร์รอบกายอีกบัดนี้ เออ แต่ละคน แต่ละคน แต่ละนี่ก็พิลึก เออ <laughs> นะ ค่ะ ใช่ค่ะ สงสารลุงช่างใช่ไหม สงสารลุงช่างแล้วก็ป้าสวนผักนะ เพราะว่าเขาก็เป็นคู่กัน เขาต่อสู้มาด้วยกัน เราอย่าพูดแค่ว่าลุงช่างนะ ต้องสงสารทั้งสองคน ดังนั้นเราก็ต้องให้กำลังใจนะ เออ เราต้องไปให้กำลังใจ ถ้าเป็นไปได้ก็คืออย่าตำหนิ เนาะ ให้พูดเป็นการให้กำลังใจดีกว่า เออ ใช่ บางช่องเจอ FC เข้าไปปั่นทะเลาะกัน ก็ไม่รู้ ก็มี รู้ ค่ะ ก็มีนะคะ สมมุติ